สอง ไม่รู้จะพูดอะไรกับเขาว่าพระองค์ แล้วอยู่ๆเอาเอาตังค์ให้เขาแล้วบอกเขาไม่เอาผักเขาก็คงรู้สึกแบบเถียงไปเถียงมาจนเขาเดินหายไปแล้ว มัวแต่เถียงกับพระองค์ หาเหตุผลนานาประการเลย พอพระองค์บอกว่า เถียงพี่เถียงพี่ชาญชิดไม่ดี เขาบอกว่าไม่เห็นว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงเนี่ย มัวแต่เถียงไปเถียงมาไม่ยอมให้พระเจ้าเป็นองค์จอมเจ้านายในชีวิต เพราะพระเจ้าบอกว่านิสัยตรงนี้ไม่ดีต้องเปลี่ยน อย่าวางของปึ้งเวลาเราไม่สบายใจเราเวลาเราไม่ชอบใจ กรอกตาใส่พระองค์อีก เออ อะไรนักหนา แต่พอเวลาไม่มีตังค์ใช้ พระบิดา ลูกขอสักห้าสิบบาทเถอะ พระบิดาลูกปวดหัวขอทรงรักษาลูกให้หายด้วย พระเจ้าบอกว่าโอเค รักษาให้อ้อ ประเดี๋ยวเนี่ย เมื่อกี้ที่วางหม้อกระแทกโครมไปขอโทษพี่ชาญชิดอ้อ ไม่เอาอ่ะ ทำไมต้องไปขอโทษด้วย ก็รู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง คนนั้นก็ผิดเราก็ผิดโอเคนะมันก็เจ้ากันไป ก็ยังเถียงต่ออีก เห็นแก่ตัวนะคะ หญิงไม่ชี้ใครหญิงชี้ตัวหญิงเองเนี่ยแหละ ดังนั้นเราอยากให้พระองค์เป็นอะไรในชีวิตของเรา ทำไมพระเยซูถึงกล้าให้พระเยให้พระบิดาเป็นทุกสิ่งในชีวิตแม้กระทั่งเป็นองค์จอมเจ้านาย ทำไมพระเยซูยอมขนาดที่ให้พระให้พระเจ้าบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตายนะ และทำไมพระเยซูกล้ายอมขนาดนั้น เพราะว่าพระเยซูได้ลองใช้เวลากับพระบิดามาตลอดชีวิตของพระองค์ ก่อนหน้าชีวิตบนโลก จนปัจจุบันได้เรียนรู้ถึงความรักความดีของพระบิดา และพระบิดาไม่เคยบังคับสถานะของพระองค์กับใคร พระองค์ไม่เคยบอกว่าจงเชื่อฟังเรา เราคือนาย เราคือบิดา เราคือพระเจ้า จงทำตามนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้ คนที่เชื่อฟังจะไม่ได้เชื่อฟังอย่างแท้จริง จะทำทำให้ผ่านๆไปซะ จะหาทางหลีกเลี่ยง แต่พระเยซูทรงยอมเป็นทาสสมัครของพระบิดาเจ้าด้วย พระองค์สมัครใจเองที่จะเชื่อฟัง ทุกวันนี้เราจะมีหลายบ้านนะคะที่มีฐานะนิดนึงแล้วก็มีคนรับใช้ แต่คนรับใช้บางทีก็ทำเพื่อเงินอย่างเดียว เขาก็ไม่ได้มองว่าเขาเห็นเจ้านายแสนดีขอสมัครใจทำงานให้กับเจ้านายฟรีๆโดยไม่ขออะไรเลย และต่างฝ่ายต่างใช้ใช้ตำแหน่งตรงนี้ในการ กำกับกันและกัน เธอคือคนรับใช้ ฉันคือเจ้านาย ฉันสั่งให้เธอไปล้างจาน เธอก็ต้องไป เพราะฉันให้ตังค์เธอ คนรับใช้ก็คิดว่าเออ ก็คุณให้ตังค์ฉัน ฉันก็ยอมล้างให้ก็ได้ มันมีแค่นี้ แต่ว่าพระเยซูทรงยอมให้พระบิดาเจ้า บงการทั้งหมดในชีวิตของพระองค์บัญชาอะไรก็ได้ในชีวิตของพระองค์เพราะว่าพระเยซูทรงทราบดีว่าพระเจ้าทรงอ่อนโยน ทรงห่วงใยจริง ทรงมีแผนที่ดี ทรงมีความปรารถนาดี ไม่ได้ทรงวางแผนที่จะทำอะไรที่ทำร้ายลูกของพระองค์เลย บางคนบอกว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่กำหนดสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้น ให้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้น เพื่อที่พระองค์จะได้สอนเรา แล้วก็จะทรงเอาฤทธิ์เดชของพระองค์นำเราออกมา แล้วแต่ใครจะเชื่ออย่างนั้นหญิงไม่เชื่ออย่างนั้นก็แล้วกัน หญิงเชื่อว่าพระองค์ทรงบอกเอาไว้ในเยเรมีย์แล้วว่าพระองค์มีแต่แผนงานที่ดี เพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ ตาแดงหน่อยเดียวนั่นก็ทุกขภาพแล้ว ยุงกัดนั่นก็ทุกขภาพแล้ว พระองค์ไม่ได้มีแผนให้ยุงมากัด ดังนั้นหญิงเชื่อว่าพระเจ้ามีแผนที่ดีให้กับชีวิต พระเยซูทรงมองเห็นว่าพระบิดาทรงมีแผนที่ดีให้กับชีวิต และพระเยซูทรงตระหนักว่าพระเจ้าทรงสัพพัญญู ทรงรู้ทุกสิ่งจริงๆ เคยเป็นอย่างหญิงไหมคะ พระองค์ไม่รู้จริงหรอกเหตุการณ์เนี้ย พระองค์ไม่เข้าใจจริงหรอก ถ้าไม่ใช้แผนนี้จัดการนะ พระองค์ พระองค์ไม่รู้หรอกว่ามันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ตามที่เราต้องการหรอก พระองค์ไม่รู้หรอกว่าแผนที่เราวางเนี่ยมันแยบยลขนาดที่พระเจ้ายังคิดไม่ออกเลย บางทีเราไปมองว่าพระเจ้าไม่ได้สัพพัญญู ไม่ได้อยู่ทุกหนทุกแห่ง แต่พระเจ้าทรงอยู่ทุกหนทุกแห่ง ไม่ใช่หมายถึงอยู่ห้องนี้และอยู่ห้องนั้นเท่านั้น แต่พระองค์ทรงอยู่ในอดีตกาลและอนาคตกาลด้วย พระองค์ทรงรู้ทุกอย่าง พระองค์ทรงอยู่ทุกหนทุกแห่ง พระองค์ทรงเต็มเปี่ยมไปด้วยฤทธานุภาพแบบที่เปรียบไม่ได้แล้ว ภาษาอังกฤษเขาใช้สามคำนะคะ omniscient ก็คือรู้รู้ทุกอย่างเลย omnipresent อยู่ทุกที่ omnipotent คือฤทธานุภาพทั้งหมดหาที่เปรียบไม่ได้ไม่ว่าจะเอาอะไรมารวมกันก็เทียบไม่ได้กับฤทธานุภาพของพระองค์ พระเยซูทรงทราบตรงนี้ว่าพระบิดาเป็นเช่นนี้ พระองค์จึงสามารถวางใจมอบชีวิตของพระองค์ทั้งชีวิต ให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าได้ เมื่อพระเจ้าขีดกำหนดว่าไปซ้ายไปขวา พระเยซูทรงกล้าที่จะไป เพราะพระองค์ทรงรู้ดีว่าพระเจ้ารู้ดีที่สุด พระองค์มีแผนที่ดี เมื่อเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของพระองค์ ไม่ใช่พระเจ้านำให้ไปเจอแผนที่สิ่งที่ไม่ดี ไม่มีใครเลี่ยงได้ที่จะพบกับสิ่งที่ไม่ดีในชีวิต คุณเลี่ยงไม่ได้ ยังไงก็ต้องเจออยู่ดี เพราะคุณอยู่ในโลกนี้ โลกนี้เต็มไปด้วยบาปแล้ว ทุกอย่างเต็มไปด้วยบาป ใบไม้นี่ยังเต็มไปด้วยบาปเลยไม่เชื่อพรุ่งนี้มาดูมันเหี่ยวแล้ว ทุกอย่างมีบาปแปดเปื้อนอยู่คุณเลี่ยงไม่ได้เป็นอันขาดแต่ว่าพระเจ้ารู้ดีว่าเมื่อตรงนี้มีสถานการณ์ที่ไม่ดีกำลังจะเกิดขึ้นพระเยซูเข้าไปช่วยได้ คุณเข้าไปเจอสถานการณ์ไม่ดีในชีวิตคุณมองยังไง มองว่าพระเจ้าทำให้ฉันต้องมาประสบหรือมองว่าพระเจ้าส่งฉันมาช่วยคนในสถานการณ์นี้ พระเจ้าให้คุณเป็นอะไรพระองค์ให้คุณเป็นแสงสว่างพระองค์ให้คุณเป็นเกลือ และนอกจากนั้นคุณล่ะให้พระเจ้าเป็นอะไรเมื่อคุณเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ต่างๆคุณให้พระองค์เป็นสติปัญญาไหม คุณให้พระองค์เป็นความสามารถให้กับคุณไหม ถ้ามองอย่างนั้นพระองค์จะเป็นได้อย่างนั้น พระองค์อยากแสนจะอยากอยากจะเป็นอยากจะให้อยากจะทำ และนั่นเป็นเพราะว่าพระองค์ไม่ได้เพียงแค่ทรงห่วงคุณเท่านั้นพระองค์ทรงห่วงคนที่อยู่ในสถานการณ์นั้นที่คุณเข้าไปอยู่ร่วมด้วย พระองค์รักเขามากต่อให้เขาเคยต่อว่าพระองค์เคยสาปแช่งเขียนด้วยซ้ำว่า ในกรมธรรม์ <laughs> ว่า พายุพัดเป็น the act of God ไฟไหม้ the act of God แต่พระเจ้าไม่ว่าไม่เป็นไร พระองค์อยากจะช่วยคนนั้นน่ะ ขอคุณทำได้ไหม คุณยอมให้พระองค์ใช้ขนาดนั้นได้ไหม ลองมองย้อนมาที่พระเยซูนิดหนึ่งทำไมพระเยซูต้องมาเป็นมนุษย์ ทำไมพระเจ้าไม่ส่งทูตสวรรค์ไปประกาศ ทำไมพระเจ้าไม่ส่งอย่างอื่นหรือให้พระเยซูในฐานะพระวิญญาณมาทำการอัศจรรย์ประกาศ ไม่ได้ เพราะว่าหน้าที่นี้เนี่ยเป็นหน้าที่ที่พระเจ้าให้มนุษย์เป็นคนที่ทำ พระเจ้าไม่สามารถให้ พระวิญญาณบริสุทธิ์หรือองค์พระเยซูในฐานะพระวิญญาณ มาไถ่บาปได้ คนที่จะไถ่ให้กันเองได้นั้นจะต้องเป็นมนุษย์เหมือนกันมีสถานะแบบเดียวกัน ถ้าหญิงติดคุกหญิงคงไม่สามารถให้ป้าหญิงซึ่งขึ้นไปบนสวรรค์แล้วมาไถ่หญิงได้มาบอกกับผู้พิพากษาบอกว่าผมขอติดคุกแทนลูกสาวขอให้ลูกสาวออกจากคุก <laughs> วิญญาณทำให้ไม่ได้ต้องเป็นมนุษย์ด้วยกันเองที่จะมาไถ่ที่จะมาถอนที่จะมาทำอะไรให้กันได้ดังนั้นเมื่อพระเยซูทำส่วนของพระองค์เสร็จ ตอนนี้เหลืออีกส่วนหนึ่งคือการบอก ทำไมพระเยซูไม่บอกเองสมัยนั้นพระองค์บอกไปแล้วค่ะแต่ว่าลูกหลานเหลนหลนที่เกิดมาจนถึงทุกวันนี้ยังมีคนใหม่ๆที่เกิดขึ้นดังนั้นเรามีหน้าที่ที่จะต้องนำตรงนั้นไปบอก ก็เลยโยงกลับมาว่าแล้วเมื่อเราให้พระเยซูให้ให้พระบิดาเจ้าเป็นองค์จอมเจ้านายในชีวิตเราเราจะให้พระองค์บอกเราได้ไหมว่าให้ไปเล่าข่าวประเสริฐให้คนนี้ฟัง ให้เราเป็นพระพรให้กับคนนี้